อ่าโอเคครับก็เอ่อกับสวัสดีนะครับเอ่อผู้เข้าชมทาง Facebook ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมีโอกาสนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องเรื่องปวดแปลบนะครับในคนไข้เบาหวานหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นโรคเส้นประสาทจากเบาหวานนะครับ ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับว่า diabetic neuropathy นะครับเห็นคำว่า neuropathy นี่ก็แปลว่าโรคของเส้นประสาท นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโรคเส้นโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานนะครับ ก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจหลอดเลือดสมองเรื่องตานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทางด้านล่างนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเส้นประสาทความรู้สึกผิดปกติ นะครับ แล้วก็หลายรายนี่ก็จะมีอาการชาหรือมีเจ็บแปลบต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยโรคของเส้นประสาทอันหนึ่งที่ มักจะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะนำไปสู่ความผิดปกติต่อมาก็คือเรื่องแผลเบาหวานเรื้อรังนะครับ แย่สุดก็คือลงไปถึงเรื่องการตัดนิ้วเท้าหรือเท้านะครับ อันนี้ขออนุญาตมาฟังเรื่องเกี่ยวกับโรคเส้นประสาทก่อนแล้วกันนะครับคำว่าโรคเส้นประสาทเนี่ยก็คือมีความผิดปกติของเส้นประสาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเกี่ยวข้องกับที่บริเวณระยางนะครับ คือที่มือที่เท้าบางครั้งอาจจะเป็นที่ใบหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งเส้นประสาทหนึ่งเส้นเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่นะครับควบคุมเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับ การรับสัมผัสนะครับ สัมผัสในที่นี้ก็แปลว่าทั้งความร้อนความเย็นนะครับ เจ็บปวดแล้วก็การสั่นสะเทือนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในหลายเส้นนะครับ โดยเฉพาะในอวัยวะภายในเนี่ยก็จะมีการทำงานของประสาทเสรีก็คือเป็นเรียกว่าเส้นประสาทอัตโนมัตินะครับ ควบคุมเรื่องเกี่ยวกับ ความร้อนความเย็นหลอดเลือดนะครับหรือการเคลื่อนไหวของตัวหลอดเลือดเล็กๆในบริเวณนั้นนะครับอย่างนี้หลายท่านนะครับคงอาจจะเคยได้ยินคำว่า polyneuropathy อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโรคของเส้นประสาทนะครับในนี้อาการก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังกันนะครับ โรคเส้นประสาทนะครับก็คือเป็นคำรวมๆนะครับ ก็คือมีความผิดปกติของเส้นประสาทส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นที่ปลายมือปลายเท้านะครับ เราก็เลยเรียกว่าเส้นประสาทส่วนปลาย สาเหตุที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเบาหวานนะครับ แต่ว่าสาเหตุของโรคเส้นประสาทหรือเส้นประสาทเสื่อมนี่อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้นะครับ อย่างเช่นเป็นผลข้างเคียงจากยานะครับ โดยเฉพาะยา คีโมนะครับที่รักษามะเร็งนะครับ อาจจะเกิดจาก การดื่มสุราพิษสุราเรื้อรังขาดสารอาหารบางชนิดนะครับ ซึ่งอาการของเขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปตามชนิดนะครับของเส้นประสาทนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเส้นประสาทความรู้สึกเนี่ยนะครับผิดปกติไปนะครับ ซึ่งเส้นประสาทรับความรู้สึกเนี่ยมันจะป่วยได้ง่ายกว่า ส่วนอื่นๆนะครับคือหรือว่าชนิด หน้าที่อื่นๆนะครับก็คือเราก็จะเรียกว่า เส้นประสาทความรู้สึกฝรั่งจะเรียกว่า sensory nerve นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็จะทำให้การรับความรู้สึกอุณหภูมิความเจ็บความปวดการสัมผัสเบาๆการสั่นสะเทือนนะครับการรับรู้ตำแหน่งของข้อเนี่ยผิดปกติไปคือถ้าเกิดมันเสียความเสียหน้าที่ของเขานะครับก็จะเกิดอาการชาเกิดขึ้นคือไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็นหรือเจ็บนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ รับตำแหน่งของข้อนะครับก็จะทำให้ทรงตัวไม่อยู่เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเขาทำงานหน้าที่เนี่ยมากเกินไปนะครับหรือแปลผลนะครับการสัมผัสเนี่ยผิดปกติไปอย่างเช่นแค่จับเบาๆเท่านั้นก็คนไข้อาจจะรู้สึกปวดในบริเวณที่แค่สัมผัสเบาๆนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับคือโรคเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการรับความรู้สึกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคนไข้เป็นเบาหวานนะครับก็จะมีความผิดปกติเนี่ยตรงนี้เริ่มต้นก่อนนะครับ คราวนี้ถ้ามีอาการมากขึ้นเส้นประสาทเสื่อมมากขึ้นนะครับก็จะมีผลต่อที่เรียกว่าเป็นเส้นประสาทสั่งการซึ่งตรงนี้เนี่ยคำว่าสั่งการก็คือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันหดตัวมันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาทำหน้าที่ไม่ดีก็จะเกิดอาการอ่อนแรงขึ้นนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ตามปกตินะครับมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณปลายๆเช่นนิ้วเท้าที่มือเป็นต้นนะครับอันนี้ขยับต่อไปนะครับก็คือเส้นประสาทรับความรู้สึกเนี่ยนะครับมันจะมีขนาดเล็กๆคล้ายๆกับเส้นประสาทเสรีนะครับซึ่งต้องบอกว่าเส้นประสาทตรงนี้เนี่ยนะครับมี การ เชื่อมโยงนะครับในการทำงานของอวัยวะภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะนะครับต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้มันทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับอวัยวะภายในของเราก็จะผิดปกติ อย่างเช่นคนไข้ที่ เป็นเบาหวานมานานๆอาจจะเคยได้ยินว่าเออทำไมความดันโลหิตนะครับมัน เอ่อขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะครับหรือคนไข้บอกว่าอาจจะเป็นลมง่ายเวลาที่แค่นั่งนานๆแล้วลุกขึ้นยืนเป็นต้นเพราะว่าเส้นประสาทเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุม การทำงานของตัวหลอดเลือดได้ไม่ว่าจะเป็นที่หัวใจเองหรือที่หลอดเลือดบริเวณปลายมือปลายเท้านะครับการขับเหงื่อก็ผิดปกตินะครับทำให้ความรู้สึกร้อนเย็นก็ไม่ดีนะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาการย่อยอาหารนะครับเช่นมีปัญหาเรื่องคลื่นไส้อาเจียนนะครับหลังอาหารอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องไม่เกี่ยวกับ ผลข้างเคียงของยานะครับหรือมีท้องผูกสลับท้องเสียนะครับปัสสาวะไม่ออกหรือว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับเช่นเนี่ย คนไข้หนึ่งคนก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือความผิดปกติเนี่ยหลากหลายนะครับอาจจะเป็นแค่รับความรู้สึกอย่างเดียวก็ได้หรืออาจจะเป็นรับความรู้สึกร่วมกับประสาทเสรีผิดปกตินะครับอันนี้ก็ ก็ต้องซักประวัตินะครับว่ามีอาการในกลุ่มไหนบ้าง ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นนะครับโรคเส้นประสาทที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือจะอยู่ในรูป A นะครับก็แปลว่าปลายมือปลายเท้าชานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีความชาก็คือลดการรับความรู้สึกลงนะครับและในบางรายอาจจะมีอาการปวดเนี่ยนะครับปวดแผลปวดแทงปวดแหลมปวดร้อนนะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในแรกคนไข้ก็จะมักจะมีอาการที่ปลายเท้าก่อนนะครับพอปลายเท้าเนี่ยเป็นมากขึ้นนะครับ ความผิดปกติก็จะค่อยๆลามขึ้นจากปลายเท้าไปสู่ที่โคนนะครับพอขึ้นไปสูงขึ้นปุ๊บอาการที่มือนี่ก็จะเริ่มตามมานะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่ารูปแบบที่พบบ่อยที่สุดนะครับ แต่ส่วนที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นะครับก็คือในรูป D-Dog อันนี้นะครับก็คือเป็นการควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในที่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเส้นประสาทเสรีหรือเส้นประสาทอัตโนมัติที่ผิดปกตินะครับ อีกสองรูปแบบก็คือว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยเส้นประสาทเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นอย่างเช่นไปนั่งพับเพียบนั่งยองๆเป็นเวลานานนะครับเส้นประสาทอาจจะถูกกดทับได้ง่ายนะครับเลยเกิดความผิดปกติของเส้นประสาทนั้นๆอย่างเช่นนั่งนานๆปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการชาที่บริเวณหลังเท้าเป็นต้นนะครับแล้วก็ในรูป B ก็จะเป็นการอักเสบของเส้นประสาทขนาดใหญ่ซึ่งคนไข้เหล่านี้มักจะมีการปวดนะครับแต่เป็นปวดเฉพาะที่นะครับอันนี้ก็คงจะต้องให้คุณหมอนะครับเขาวินิจฉัยว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มไหน นะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคนไข้นะครับที่เข้ามาหาหมอนะครับโดยเฉพาะทางหมอทางด้านระบบประสาทนะครับเขาก็อาจจะรู้ตัวมาก่อนว่าเป็นเบาหวานนะครับหมอก็มีหน้าที่ว่าเอออาการปวดของเขานะครับก็ซักประวัติดูว่ามีอาการปวดยังไงนะครับอย่างเช่น คุณมีอาการเข็มแทงไหมนะครับแปลว่าปวดแปลบแหลมแทงไฟช็อตนะครับหรือมีอาการแสบร้อนนะครับวูบวาบนะครับตามมือตามเท้าบางทีก็มีตามตัวบางคนอาจจะรู้สึกคล้ายๆกับแมลงไต่ยุบยิบยุบยิบนะครับที่เท้าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปวดมากแต่เป็นที่น่ารำคาญนะครับซึ่งการรักษานี่ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับตามความรุนแรงแล้วก็ชนิดนะครับของอาการปวดที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะมีการตอบสนองต่อยาที่จะดูแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่คนไข้เนี่ยบรรยายนะครับว่ามีอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็รับรู้ได้นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการสูญเสียความรู้สึกนะครับแปลว่าเขาก็มีอาการชาแต่ว่าไม่ได้ รู้สึกรำคาญอะไรแต่ว่าพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยนะครับก็เกิดแผลแล้วนะครับเกิดการติดเชื้อนะครับทรงตัวไม่อยู่มีพลัดตกหกล้มได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นสองมุมนะครับมุมหนึ่งคือปวดนะครับมากเป็นอาการที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็เกิดขึ้นอีกฟากหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ที่เขาควรจะมีแต่ว่ามันสูญหายไปนะครับซึ่งก็ไม่ดีทั้งคู่แล้วก็คนไข้ก็หลายรายเลยที่มีอาการทั้งสองมุมนะครับ เพราะในคนไข้ที่มีอาการสูญเสียความรู้สึกนะครับก็มีผลนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการตัดนิ้วเท้าหรือตัดเท้าตัดขาต่างๆนะครับนี่ก็ต้องฝากเอาไว้ว่าการวินิจฉัยโรคเส้นประสาทตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนไข้เนี่ยได้ดูแลเท้านะครับได้ได้ดีขึ้นนะครับมีการเฝ้าระวังแผลอะไรต่างๆเพื่อป้องกันการตัดมือตัดเท้าหรือตัดขานะครับ คราวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับซึ่งสาเหตุของโรคเนี่ยก็มีมากมายนะครับแต่เชื่อว่าอันแรกนะครับเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยที่เป็นเบาหวานนะครับหลอดเลือดของเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเส้นประสาทเองเนี่ยก็จะต้องมีหลอดเลือดขนาดฝอยๆจิ๋วๆเลยเนี่ยนะครับไปเลี้ยงเส้นประสาทให้เส้นประสาทเนี่ยสามารถทำงานได้เช่นเนี่ยถ้าหลอดเลือดไม่แข็งแรงนะครับเส้นประสาทไม่มีอะไรไปเลี้ยงเส้นประสาทก็จะเสื่อมตายนะครับในหลายครั้งนะครับเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับอนุมูลอิสระนะครับว่าตัวน้ำตาลที่สูงขึ้นนะครับก็จะเหนี่ยวนำนะครับทำให้เกิดเอนไซม์ต่างๆในร่างกายนะครับสร้างอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความผิดปกติเกิดสารสื่อสื่อการอักเสบเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้การทำงานของเส้นประสาทเหล่านี้นะครับซึ่งก็เป็นเส้นประสาทฝอยๆเล็กๆทั้งนั้นนะครับที่มือที่เท้าของเราเนี่ยมันก็ป่วยนะครับพอป่วยปุ๊บเนี่ยการทำงานที่มันเคยทำได้ก็ทำไม่ได้นะครับนี่เนี่ยก็เลย บอกว่าเอ๊ะถ้าเราดูแลเรื่องเบาหวานของเราดีๆนะครับอนุมูลอิสระหรือสารอักเสบเหล่านี้ก็น่าจะลดลงนะครับถ้าดูแลเรื่องเบาหวานดีหลอดเลือดก็น่าจะดีนะครับทำให้หลอดเลือดให้เข้าไปเลี้ยงเส้นประสาทได้อย่างปกติขึ้น นะครับ อันนี้ถ้าคุณหมอเนี่ยนะครับซักประวัติได้แล้วนะครับว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามีการอ่อนแรงไหมมีการรับความรู้สึกที่ลดลงไหมนะครับแล้วก็จะบอกว่าอ้อสงสัยจะเป็นโรคเส้นประสาทแล้วล่ะนะครับก็เขาก็จะถามเพิ่มเติมนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีโรคอื่นร่วมด้วยไหมนะครับเช่นเป็นไตวายหรือเปล่านะครับทานยาอะไรบางอย่างไหมมีโรคเลือดนะครับหรือว่ามีขาดภาวะขาดสารอาหารหรือขาดวิตามินบางชนิดนะครับคือถ้าเกิดหาสาเหตุเหล่านี้ได้ด้วยนะครับก็คงจะต้องรักษาไปพร้อมๆกันนะครับก็อย่าเพิ่งพึ่งโทษว่าโรคเส้นประสาทที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยเบาหวานนั้นเกิดจากเบาหวานเสมอไปนะครับแต่อีกมุมนึงก็คือว่าอาจจะไม่ได้คนไข้อาจจะไม่ได้เป็นโรคเส้นประสาทเลยอย่างเช่นบอกว่ามีเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะครับหรือที่ว่ารองช้ำเนี่ยนะครับแล้วปวดอาจจะปวดดูคล้ายๆกับโรคของเส้นประสาทแต่ก็เป็นโรคอื่นนะครับอันนี้คุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการที่จะวินิจฉัยแล้วก็แยกออกมาว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ อีกอันหนึ่งในกรณีพิเศษนะครับก็คือว่าถ้าคนไข้มีอาการคล้ายๆกับโรคเส้นประสาทคือมีอาการ ปวดแสบร้อนนะครับอย่างที่ที่กล่าวไปเหมือนโรคเส้นประสาทที่ผิวหนังเนี่ยนะครับแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยเขาปกตินะครับก็จะมีการที่พบว่านะครับคนไข้ที่เรียกว่ามีภาวะการทนต่อน้ำตาลที่ไม่ดีนะครับเราจะเคยได้ยินว่าอ้วนลงพุงนะครับหรือเรียกว่าเป็น metabolic syndrome นี่นะครับคือว่าเกือบๆจะเป็นเบาหวานแล้วแหละแต่ยังไม่แต่ยังไม่ถึงเข้าเกณฑ์ในเบาหวานแต่เขามีภาวะอ้วนลงพุงมีความดันสูงนะครับไขมันสูงเป็นต้นนะครับคนไข้เหล่านี้เนี่ยก็เกิดความผิดปกติของเส้นประสาทขนาดเล็กเนี่ยได้แล้วนะครับก็จะมีอาการคล้ายๆกับคนไข้ที่เป็นโรคเส้นกับเบาเส้นประสาทจากเบาหวานได้เลยนะครับในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราสงสัยนะครับอาจจะต้องมีการ ตรวจเพิ่มเติมนะครับที่เรียกว่าเป็น oral glucose tolerance ก็คือว่าให้คนไข้อดอาหารมานะครับดื่มน้ำตาลแล้วก็วัดระดับน้ำตาลหลังจากที่ดื่มกลูโคสตรงนี้ไปนะครับ คราวนี้ถ้าผู้ป่วยเป็นแล้วเราจะทำยังไงนะครับก็คือหลักๆเราบอกว่าเอ๊ะถ้าป้องกันได้ก็คงจะดีนะนะครับหรือถ้าเป็นแล้วจะบรรเทาอาการได้ยังไงแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเขานะครับ ในการป้องกันนะครับก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือคงจะเป็นการควบคุมเบาหวานนะครับซึ่งการศึกษาเนี่ยในระยะยาวเนี่ยนะครับหลายๆปีเนี่ยก็พบว่าการที่เราควบคุมเบาหวานได้ดีนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยหรือเพิ่งเริ่มวินิจฉัยนะครับก็สามารถที่จะช่วยชะลอนะครับความเสื่อมนะครับของเส้นประสาทได้นะครับซึ่งเราก็รู้ว่าการควบคุมเบาหวานนอกจากดีต่อเส้นประสาทแล้วก็ดีต่อเรื่องเกี่ยวกับโรคทางหลอดเลือดสมองโรคโรคหัวโรคหัวใจนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นนี่ก็บอกว่าป้องกันไว้ก็น่าจะดีนะครับส่วนคราวนี้ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเป็นแล้วล่ะเส้นประสาทเสื่อมนะครับจะมียาอะไรที่มาช่วยบ้างไหมนะครับก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มียาอะไรที่เป็นที่พิสูจน์แน่ชัดนะครับว่ามันจะดีจริงนะครับหรือว่าสามารถที่จะทำให้เส้นประสาทงอกกลับคืนอะไรต่างๆได้นะครับก็ต้องยอมรับว่าการรักษาก็มีข้อจำกัดนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราหาสาเหตุได้จำเพาะมากขึ้นนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคนไข้ที่ได้รับยา รักษาเบาหวานชื่อเมทฟอร์มินเนี่ยนะครับก็เป็นยาที่เป็นมาตรฐานเลยนะครับหากที่กินยาเหล่านี้นานๆเป็น สิบปียี่สิบปีนะครับอาจจะทำให้เกิดการขาดวิตามิน บี สิบสอง เกิดขึ้นกลายเป็นโรคเส้นประสาทนะครับคุณหมอก็จะเจาะระดับของวิตามิน บี สิบสอง ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างถ้าระดับวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยเขาลดลงนะครับการให้วิตามิน บี สิบสอง เสริมเนี่ยก็จะช่วยนะครับในการที่จะ บรรเทาอาการนะครับหรือว่ารักษาโรคเส้นประสาทในคนไข้คนนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคนไข้ทั่วๆไปนะครับการรับประทานวิตามินเสริมนะครับก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าต้องต้องทานทุกๆคนนะครับถ้าจะทานก็อาจจะต้องทานในขณะที่ตามที่ร่างกายต้องการแล้วกันนะครับ นั้นก็ ที่กล่าวไปนะครับถ้าเป็นแล้วนะครับก็ต้องคุมน้ำตาลคุมความดันไขมันนะครับดูเท้าหยุดบุหรี่นะครับแล้วตรวจโรคแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยไปควบคู่กันด้วย นะครับ ตอนนี้ถ้าบอกแล้วว่าเรามีเป็นโรคเส้นประสาทเขามีอาการปวดนะครับหรือว่าทุกข์ทรมานนะครับจากอาการแปลบแหลมแทงที่กล่าวไปนะครับอาการนี้เนี่ยทางการแพทย์นี่ก็จะเรียกว่าเป็นภาวะปวดเหตุพยาธิสภาพประสาทแปลว่าระบบประสาทของเราผิดปกติแล้วส่งผลให้เกิดการปวดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องแยกจาก การปวดจากสาเหตุอื่นอย่างเช่นปวดจากการมีแผลปวดจากการหกล้มข้อเสื่อมอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปวดเนี่ยนะครับที่เกิดจากเหตุทางกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อนะครับแต่นี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเหตุจากพยาธิสภาพประสาทนะครับเพราะฉะนั้นในการวินิจฉัยแล้วเนี่ยนะครับยาที่จะใช้เนี่ยเราก็คงไม่ได้ใช้ยารักษาโรคปวดข้อปวดกระดูกอย่างเช่นพาราเซตามอลอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งยาพารานี่ก็จะไม่ได้ผลนะครับต่อการปวดที่เกิดจากเส้นประสาทนะครับ การรักษาเราก็จะใช้ยาอื่นนะครับที่ ถูกเอ่อเอามา คือหมายว่าถูกคิดค้นนะครับเพื่อรักษาโรคอื่นอย่างเช่นยาในกลุ่มยากันชักนะครับยาในกลุ่มยาต้านเศร้าบางชนิดนะครับก็เราจะยืมยาของคุณหมอสาขาอื่นนี่นะครับมาบรรเทาอาการได้นะครับแต่ว่าหลายท่านนี่ก็อาจจะต้องกินยาหลายชนิดเนี่ยร่วมกันนะครับถ้าคนที่ไม่ชอบรับประทานยานะครับก็จะมียาทานะครับก็คืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นเจลพริกหรือสารสกัดจากพริกที่เป็นครีมนะครับชื่อมันจะเรียกว่าชื่อว่าแคปไซซินนะครับแคปไซซินก็จะเป็นสารสกัดจากพริกแดงพริกพริกแดงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทาร่วมกับการรับประทานยาได้เช่นเดียวกันนะครับหลายท่านก็จะต้อง ทานยาปุ๊บก็จะต้องรู้ว่ามันมีปฏิกิริยากับยาอื่นที่เรารับประทานร่วมกันหรือเปล่านะครับหรือว่ามีผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นไหมนะครับที่เจอบ่อยๆนะครับก็มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ง่วงซึมนะครับแล้วก็อาจจะแย่หน่อยก็อาจจะทำให้เกิดทรงตัวไม่อยู่ง่วงไปถึงกลางวันได้นะครับนั่นก็ควรจะต้องคุยกับคุณหมอนะครับให้เลือก ยานะครับที่ที่เหมาะสมกับคนไข้คนนั้น นะครับส่วนการป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับอย่างที่ ท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับก็เคยได้รับข่าวข่าวคราวนะครับข้อมูลมาก่อนก็คือพอมีการปวดเส้นประสาทนะครับหรือเส้นประสาทเสื่อมเนี่ยก็จะต้องตรวจเท้าตรวจรองเท้านะครับเพื่อป้องกันแล้วก็ไม่ให้เกิดแผลนะครับโดยเฉพาะแผลเรื้อรังที่อาจจะนำไปสู่การตัดตัดนิ้วเท้าอะไรได้นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทรงตัวนะครับก็ต้องป้องกันการล้มด้วยนะครับเพราะว่าถ้าความรู้สึกในการรับตำแหน่งเท้าหรือข้อของเราไม่ดีนะครับก็จะล้มได้ง่ายนะครับสมดุลก็จะเสียไปนะครับ ส่วนผิวหนังเองนะครับถ้าเกิดเส้นประสาทเสรีในบริเวณนั้นนะครับไม่สามารถควบคุมอุณหภูมินะครับหรือการสัมผัสได้นะครับก็จะทำให้เกิดสีผิวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับดูรู้สึกเอ๊ะมันหนาๆนะครับบางทีบางทีเกิดการเรียกว่าขนร่วงก็ได้นะครับผิวแห้งแตกไปแกะไปเกาก็เลยยิ่งเกิดปัญหาระยะยาวขึ้นอาจจะต้องทาครีมนะครับหลังจากอาบน้ำทันทีนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ตรวจบริเวณผิวหนังหรือว่าตรวจเท้าเนี่ยไปด้วยนะครับเราพยายามไม่แกะไม่เกามันนะครับ ก็ผมมีเวลานะครับเท่านี้นะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับภาวะนี้นะครับปวดแปลบโรคเส้นประสาทในเบาหวานนะครับก็ เปิดโอกาสให้ถามได้เลยนะครับมีเวลาเหลืออยู่พอสมควร ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ มีคำถามหรือมีข้อสงสัยไหมคะจากช่องแชท สอบถามกันมาได้เลยนะคะ อ่าคุณจิรการนะคะ แจ้งมาว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะอาจารย์ เท้าชามาสองปีแล้ว รักษาอย่างไรก็ไม่หายใช่ไหมคะ
ครับอันแรกต้องคงต้องไปหาพบคุณหมอก่อนนะครับว่าอาการนั้นเป็นโรคเส้นประสาทจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองหาสาเหตุดูเพราะว่าสาเหตุหลายสาเหตุก็รักษาได้นะครับอย่างเช่นในคนไข้ที่สมมุติว่าขาดวิตามิน บี จากการทานยาเบาหวานบางชนิดนะครับหรือว่าได้รับยาคีโมนะครับในคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็ก็ตรงนั้นก็จะต้องไปรักษาสาเหตุที่จำเพาะของเขานะครับอีกอันหนึ่งที่ต้องต้องบอกว่าก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรับประทานวิตามินเองวิตามินนะครับโดยเฉพาะวิตามินขนาดสูงนะครับอาจจะต้องไปดูว่ายาหรือวิตามินที่เราทานเนี่ยนะครับมีปริมาณของวิตามิน บี หก นะครับแต่ต้องย้ำว่าเป็น บี หก เนาะถ้าเกิด บี หก เนี่ยนะครับสูงมากเกินไปอย่างเช่นกินวันละนะครับเกินห้าสิบมิลลิกรัมต่อวัน นะครับก็อาจจะทำให้เกิดเส้นประสาทเสื่อมได้นะครับคือมันไม่ได้เป็นแค่รักษา มันจะทำให้มันเราแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปพลิกนิวดูนิดนึงนะครับที่เขาขายกันนะครับตามออนไลน์ต่างๆหรือโฆษณานะครับว่าวิตามินในหนึ่ง หนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับ บี หนึ่ง หกสิบสอง เนี่ยเขามีวิตามิน บี หก เนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับนี่ก็ฝากไว้เพราะว่าเจออยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับที่คนไข้ก็อยากจะหายเองเนาะบางทีเขาก็จะโฆษณาว่ารักษาอาการปวดชาหนาเหน็บอะไรได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจากเบาหวานเองเนี่ยก็ต้องระวังว่าอย่ากินเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ ก็คือเบื้องต้นก็คืออยากให้ปรึกษากับทางแพทย์ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาตามเพจ Facebook ดีกว่าเนาะ
ครับครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็มีทั้งข้อมูลทั้งทั้งถูกไม่ถูกอะไรต่างๆผสมกันนะครับส่งมาทางไลน์อะไรต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะมีคำถามจากคุณเหมียวเลิฟลี่คิสค่ะถามว่าเป็นเบาหวานกี่ปีถึงจะเกิดภาวะแทรกซ้อนคะอาจารย์
วันนี้บอกยากมากเลยครับเพราะว่าโรคเบาหวานเองเนี่ยอาจจะมีอาการเป็นมานานแต่ว่าเพิ่งมีอาการหรือเพิ่งวินิจฉัยได้ช้านะครับอันนี้จะเลยเลยไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับแต่โรคเส้นประสาทเนี่ยมันแปลกมากที่คนไข้ที่อาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์เบาหวานนะครับแต่ว่ามีภาวะอ้วนลงพุงนะครับที่บอกไปนะครับน้ำหนักเกินนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็มีปัจจัยเสี่ยงทางหัวใจและหลอดเลือดอยู่ด้วยน้ำตาลก็จะอยู่ปริ่มๆนะครับก็คือถ้าปกติเราบอกว่าต้องน้อยกว่าร้อยถ้าเป็นเบาหวานต้องร้อยยี่สิบหกขึ้นไปใช่ไหมครับคนไข้เหล่านี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ร้อยนิดๆร้อยสิบอะไรประมาณนั้นนะครับก็ยังไม่ถึงเกณฑ์เบาหวานแต่ถ้าเป็นมานานๆเนี่ยเส้นประสาทเขาก็เสื่อมได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ก็ฝากเอาไว้ว่าอย่าอย่าเพิ่งวางใจนะครับว่าถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงจริงแต่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคำถามจากคุณพระ ปาริยาพรค่ะก็คือปวดแป๊บยุบยิบค่ะตรวจแล้วก็ยังพบโมโนปกติค่ะ
ครับอันนี้เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าการตรวจ monofilament เนี่ยนะครับมันเป็นการตรวจการรับความรู้สึกใช่ไหมครับเราเอาเส้นเอ็นเนี่ยนะครับไปกด ที่ที่ปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกไหมนะครับก็คือว่าเป็นการรับความรู้สึกแต่ว่าอาการที่ปวดแปลบแทงต่างๆเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้เองโดยที่ไม่ต้องมีการกระตุ้นก็ได้ นะครับอันนี้จะเป็นอย่างจะเราเราจะเรียกว่าเป็น positive symptom คืออาการที่มันเกิดขึ้นเองเป็นอาการที่ไม่ปกติแล้วมันเกิดขึ้นแต่ว่าอาการที่บอกว่าเราใช้โมโนแล้วเนี่ยมันปกติก็แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยหน้าที่ ของการรับความรู้สึกเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกดแล้วมัน รู้สึกลดลงอ่ะเราจะเรียกว่าเป็น negative negative แปลว่าของที่มันควรจะมีแล้วมันหายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเอ่อจากคุณจันทนาค่ะเอ่อคำถามว่าเป็นเบาหวานมาสิบปีแล้วในตอนนี้คุมน้ำตาลได้ดีค่ะสังเกตเห็นที่หลังเท้าที่ผิวหนังนะคะเป็นสีดำขึ้นประมาณห้าเซนขอคำแนะนำจากอาจารย์หน่อยค่ะ
คงต้องไปดูนิดนึงนะครับว่าผิวหนังที่คล้ำเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากหลอดเลือดก็ได้นะครับถ้าเกิดหลอดเลือดเนี่ยมันไหลเวียนไม่ดีนะครับก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า บางทีเนี่ยมีเลือดดำนะครับมันคั่งนะครับแล้วก็ทำให้เกิดคล้ายๆกับเปลี่ยนสีผิวหนังบริเวณนั้นอาจจะดูเปลี่ยนเปลี่ยนสีไปนะครับแล้วก็ในคนไข้ที่มีโรคเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับผิวหนังอาจจะดูแห้งหรือแข็งหรือตึงขึ้นนะครับก็จะกลายเป็น สองปัญหานะครับในคนคนเดียวนะครับอาจจะต้องให้คุณหมอไปช่วยสกรีนนิดนึงนะครับเรื่องหลอดเลือดส่วนปลายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตรวจการรับความรู้สึกบริเวณนั้นด้วยครับยิ่งถ้าเป็นสองข้างนี่ก็ยิ่งต้องดูแลละเอียดเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ค่ะ จากคุณวันนีอยู่ใจค่ะก็คือ เคยปวดแปลบที่เท้าค่ะแต่ก็นานมาแล้วรู้สึกว่าทรมานมากเวลานอนก็นอนไม่ได้เลยก็ได้ฟังคำแนะนำจากคุณหมอก็พอเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ